บทที่ 44 เอลิส ชายหนุ่มลุกจากเก้าอี้เดินไปยังเก้าอี้ตัวที่ตั้งอยู่ตรงหน้าต่าง ฤดูใบไม้ผลิ น่าจะสวยงามด้วยใบไม้ดอกไม้ที่พากันตื่นจากฤดูหนาวอันยาวนาน ตื่นขึ้นมาผลิดอกออกใบ รับอากาศที่อุ่นขึ้นบ้างเล็กน้อย ข้างนอกหน้าต่างบานน้อยออกไป ใบเขียวอ่อนละมุนแตกเป็นช่อขึ้นอยู่ตามกิ่งดำๆที่เคยว่างเปล่าน่ากลัว ไม้บางพันธุ์ให้ดอกแค่ต้นฤดู ทิวลิป เคฟโฟดิล ไอริสต่างพากันแย้มกลีบบานก่อนเพื่อนเป็นลำดับ อีกไม่นานไลแลกซ์ต่างสีจะออกดอกออกช่อชูไสว ส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบ้านทั่วเมือง แล้วก็จะถึงคราวดอกเชอรี่ดอกแอปเปิลจะพากันบานพรึบแทบไม่เห็นใบเขียว สงครามอีกเหมือนกันที่พาให้ความงามของธรรมชาติหมดความหมายไปกว่าครึ่ง ยังอ่านหนังสือพวกนี้อยู่อีกเลยจ๊ะหืม ชายหนุ่มทอดเสียงอ่อนโยนก่อนจะนั่งลงบนเก้าอี้ใกล้ๆกันนั่นเอง เอียริสเงยหน้าขึ้นช้าๆ ในตาสีน้ำเงินล้ำลึกคู่นั้นแห้งผากจนพี่ชายใจหาย ริมฝีปากที่เคยอิ่มเอิบดูนุ่มชุ่มเหมือนกลีบดอกไม้บางเบาที่แต้มด้วยหยาดน้ำค้างยามรุ่งอรุณก็ดูแห้งแล้ง ค่ะ หญิงสาวตอบสั้นๆแล้วนิ่งไปอึดใจก่อนจะพึมพำออกไปว่า มันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดนี่คะ ยิ่งอ่านก็ยิ่งรู้สึกว่าใกล้พ่อเข้าไปทุกที คำพูดในปลายประโยคขาดหายไปดื้อๆ ไฮนริชถอนใจใหญ่ เห็นหรอกว่ามีธารน้ำวาวขึ้นที่หน่วยตาทั้งสองข้างของน้อง ชายหนุ่มหยิบหนังสือที่วางซ้อนกันหลายเล่มขึ้นมาพลิกดู จริงๆนะคะ หูเขาได้ยินหล่อนพึมพำขึ้นมาอีก ยิ่งอ่านก็ยิ่งรู้ลึกมากขึ้นทุกทีว่าพ่อยังมีชีวิตอยู่ จะอยู่ตรงไหนจุดไหนก็ไม่รู้แต่ยังไม่ตายยังอยู่ยังรอเราอยู่ เอียริส ชายหนุ่มค่อยๆเสยผมที่ลงมาปรกหน้าผากเกลี้ยงมนของน้องสาวเบาๆ เวทนาหล่อนอย่างเป็นที่สุด ความรู้สึกอย่างนั้นมันก็ดีอยู่หรอกนะจ๊ะดีตรงทำให้เรามีความหวังมีชีวิตอยู่ได้ไปวันๆอย่างไม่แห้งกรอบเกรียมความฝันนี่ก็ช่วยเลี้ยงใจได้มาก น้องไม่ได้ฝันอย่าพูดอย่าคิดว่าน้องฝันหรือเพ้อนะคะ เสียงหล่อนแกร่งกร้าวจนเขารู้สึก แม้สองตาก็เป็นเงาวับมีประกายไม่พอใจฉาบฉายปรากฏขึ้นทันทีทันใด ไฮนริชนิ่งไม่พูดไม่จา นั่นแหละเสียงหล่อนจึงอ่อนลงกว่าเมื่อครู่ ใครๆทั้งบ้านจะคิดว่าพ่อตายหายสาบสูญไปแล้วไม่มีวันจะเจอกันอีกแล้วก็คิดกันไป แต่น้องยังรู้สึกอยู่ในใจนี่ว่าพ่อยังอยู่ น้องจ๋า ชายหนุ่มทอดเสียงอ่อนโยนกับหล่อนอย่างนึกเวทนาจับใจ เราก็ดูแผนที่ดูเส้นทาง หนังสือก็เขียนกันไว้หลายเล่มอย่างของเซอร์ชาลส์ก็บอกอยู่แล้วว่ามันยากยากเหลือเกินที่ใครจะไปรอดถึงพ่อจะฟันฝ่ากับอากาศและเขาสูงป่าดงไปได้ แต่คนแถวนั้นก็ยังล้าหลังไม่ศิวิไล คิดดูนะ ไฮโนริชเปิดหนังสือเล่มที่วางใกล้มือเขาเองก็พลอยอ่านตามน้องแม้จะไม่หมกมุ่นเท่า นี่ พวกมิชชันนารีแคทอลิกเคยพยายามมาแล้วใช่ไหม พวกซาปารังน่ะอยู่ไกลลาซาแค่ไหนคุณพ่ออันโตนิโอเดออันตราเดท่านก็อุตส่าห์ปีนเขาบุกป่าไปตั้งโบสถ์ตั้งชุมชนแคทอลิกที่นั่น ก็ยังไปไม่รอด เอียลิสก้มหน้านิ่ง กาน้ำบนเตาเดือดพอดีหญิงสาวลุกจากเก้าอี้ข้างหน้าต่าง ชงชาเงียบๆแล้วยกมาวางตรงหน้าพี่ชายก่อนจะนั่งลงบนเก้าอี้ตัวเดิม ดูตามแผนที่น้องก็เห็นแล้วนะจ๊ะ ไฮโนลิชยังพูดไปเรื่อยๆ เห็นค่ะเห็นแล้ว หญิงสาวย้อนกลับมาทันควันยังไงยังไงน้องก็ยังรู้สึกในใจอยู่ดีว่าพ่อยังไม่ตายยังรู้สึกอยู่ทุกวันว่าพ่อยังอยู่ หล่อนมองตรงในตาพี่ชายอย่างหมายมาดแม้ถ้อยสำเนียงเสียงที่พูดก็บ่งบอกถึงความตั้งใจมั่น สงครามจะยืดเยื้อไปอีกไม่นานหรอกค่ะคงอีกไม่นานนี่สัมพันธมิตรก็ขึ้นบกที่นอร์มังดีได้แล้ว บัลแกเรียโรมาเนียก็ประกาศสงครามกับเยอรมันแล้วพี่ก็พูดเองไม่ใช่หรือคะว่าสงครามอาจจะเลิกเร็วๆนี้ ไฮโนริชพยักหน้า ใครๆก็ว่าอย่างนั้นหวังอย่างนั้นทำไมหรือ เขาถามทันทีเหมือนกันด้วยแสงตาที่วาววับผิดสังเกตคู่นั้นนั่นแหละพาให้แปลกใจ เราจะกลับไปอินเดียด้วยกันค่ะ ไปทำไม ไปตามหาพ่อสิคะ ในตาสีน้ำเงินคู่นั้นโชนแสงแรงกล้าทีเดียว ยังไงยังไง เราก็ต้องตามหาพ่อให้พบไม่ว่าจะยากลำบากยากเย็นสักแค่ไหน เอียริส พี่ชายถึงกับนิ่งอึ้ง อย่าพูดนะคะ อย่าพูดว่าพี่ไม่เห็นด้วย คนพูดพยายามกล้ำกลืนความรู้สึกบางอย่างที่หนุนเนื่องขึ้นมาฉับพลัน ถ้าไม่เห็นด้วยก็ไม่ว่า แต่อย่าได้มาห้ามมาขวางนะคะ ยังไงยังไงน้องก็จะกลับไปอินเดีย หล่อนเม้มริมฝีปากนิดนึง นิดเดียวเท่านั้น แล้วจึงกล่าวต่อไปด้วยเสียงเดิม คิชันเขาเคยไปกับพ่อ เขาต้องรู้เส้นทางแถบนั้นดี ไม่อย่างนั้นเขาจะกล้าพาพ่อดั้นด้นไปหรือคะ คิดดู น้องจะไปค่ะ หนังสือพวกนี้ แผนที่พวกนี้จะช่วยให้ไปกันได้ ไฮโนริชวางถ้วยชาลงบนจานรอง พูดไม่ออกบอกไม่ถูก ใจหนึ่งก็เห็นด้วย หากอีกใจหนึ่งยังลังเล เรื่องที่เอียริสเอ่ยถึง ฟังแล้วเขาเองก็ไม่แน่ใจเลยว่าจะสนับสนุนหรือคัดค้าน หากที่เชื่อแน่อย่างสิ้นสงสัยก็คือ ความตั้งใจของเอียริสจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเป็นอันขาด เขารู้จักน้องดีเกินพอ น้องล่ะครับ ไฮโนริชถามมารดา เขาเพิ่งจะกลับจากเวียนนาเดี๋ยวนี้เอง ตั้งแต่รัสเซียบุกเข้าออสเตรีย ตามด้วยกองทัพของอเมริกา ฝรั่งเศส และอังกฤษในเดือนพฤษภาคม คริสต์ศักราช 1945 ภายหลังข่าวกองทัพเยอรมันพ่ายแพ้ในอิตาลีและเบอร์ลินตกอยู่ในความยึดครองของรัสเซีย ข่าวที่ทำให้ทุกคนถอนใจอย่างโล่งอก หลังจากได้พากันทุกข์ทรมานแสนสาหัสเป็นเวลา7 ปีที่สงครามโลกครั้งที่สองดำเนินไปก็คือ ข่าวของเยอรมันยอมแพ้สัมพันธมิตร เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมปีเดียวกัน ชายหนุ่มติดตามข่าวคราวทางการเมืองอย่างละเอียดละออเช่นเคย โดยเฉพาะเมื่อไม่กี่สัปดาห์ให้หลังที่สี่มหาอำนาจยินยอมตกลงและประกาศให้ออสเตรีย ซึ่งรวมแคว้นทั้ง8และกรุงเวียนนา มีอาณาเขตเท่ากับที่เคยปรากฏในแผนที่เมื่อปี 1937 ทั้งยังแบ่งประเทศออกเป็น4โซนด้วยกัน รัสเซียปกครองดินแดนแถบที่เรียกว่าออสเตรียต่ำ บูเกนลัน ซึ่งมีชายแดนติดต่อกับฮังการีและบางส่วนของประเทศที่อยู่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำดานูบใกล้กับชายแดนเช็กโกสโลวาเกีย สหรัฐอเมริกาปกครองแคว้นซัลซ์บวร์ก และบางส่วนของประเทศที่อยู่บนฝั่งขวาของแม่น้ำดานูบชายแดนติดต่อกับประเทศเยอรมัน โซนของฝรั่งเศสอยู่ในขอบเขตแคว้น ทิโรลซึ่งเป็นชายแดนติดต่อกับอิตาลีและสวิตเซอร์แลนด์รวมทั้งแคว้นฟอรันเบิร์กส่วนโซนของอังกฤษนั้นก็คือแคว้นดารินเทียนและสตีเรียที่มีชายแดนติดต่อกับอิตาลีและยูโกสโลวาเกียติดต่อไปถึงฮังการี กรุงเวียนนาเองก็ถูกแบ่งเป็นโซนของสี่มหาอำนาจแม้ว่าจะอยู่ในเขตของรัสเซียก็ตาม ถึงอย่างนั้นไฮนริชและใครต่อใครก็ไม่ได้รู้สึกว่าถูกกักกันบริเวณแต่อย่างใด คนพื้นเมืองและชาวต่างประเทศ มีสิทธิ์เดินทางข้ามเขตแต่ละเขตได้อย่างมีอิสระเสรี ชายหนุ่มยังรู้สึกยินดียิ่งไปกว่านั้นเมื่อรู้ว่า กราสเมืองหลวงของแคว้น สตีเรียอยู่ในเขตของอังกฤษ แม่และน้องและน้าอยู่ที่นั่นอย่างปลอดภัยช่วยให้เขาทำงานทำการได้อย่างสบายอกสบายใจไร้กังวลยิ่งขึ้น ไฮนริช เกรซยังไม่แข็งแรงดีนัก แต่ข่าวคราวสงครามโลกครั้งที่สองที่ยุติลงเสียได้ก็ช่วยให้เธอมีกำลังมากขึ้นกว่าเก่า การที่ลูกชายไปมาหาสู่ก็ช่วยให้คลายวิตกกังวลเกี่ยวกับตัวเขาไม่น้อยเลย จนบัดนี้เกรซก็พยายามทำใจกับการข่าวคราวการสูญหายอย่างไม่มีร่องรอยไม่ได้ข่าวคราวของสามีแม้ในส่วนลึกของจิตใจ เธอก็ยอมรับเหมือนกันแหละว่ายังขุ่นข้องสงสัยไม่น้อยไปกว่าลูกสาวคนเล็กเลย น้องล่ะครับ ไฮนริชถามซ้ำ ชายหนุ่มเพิ่งมาถึงเมื่อครู่ใหญ่ๆมาถึงแล้วก็เดินหาคนที่ต้องการพบอย่างใจจดใจจ่อทั้งข้างล่างข้างบน น้องไม่อยู่หรือครับแม่ยังไปเรียนวาดรูปกับครูอยู่หรือเปล่า เขาเดินมานั่งลงใกล้ๆมารดาที่นั่งเอนพิงหมอนอยู่บนเก้าอี้ใกล้หน้าต่าง ท้องฟ้าภายนอกสดใสเป็นสีครามสวย เมฆขาวๆลอยอยู่ตรงนั้นตรงนี้หญ้าเขียวจัดยามบ่ายเมื่อแสงแดดเจิดจ้าแลดูอบอุ่นไปทั่ว กุหลาบและไม้ดอกไม้ใบแย้มกลีบคลี่ดอกคลี่ใบ รับอากาศที่สว่างสดใสของเดือนมิถุนายนทั่วบ้านทั่วเมือง คงจะไปห้องสมุดแล้วนะลูก มารดาของเขาตอบเบาๆ ไฮนริช แม่กับน้าไม่สบายใจเลยนะลูก จำเรื่องที่น้องพูดก่อนมาจากเวียนนาได้ไหมจ๊ะ ครับ ชายหนุ่มก้มหน้านิ่ง ทำไมเขาจะจำไม่ได้ ก่อนจะได้ข่าวสงครามเลิก แม่ก็ยังคิดแล้วว่าน้องก็คงจะค่อยๆลืมเรื่องพ่อ เสียงเกรซเคลือลงทีละน้อย ที่แม่ว่าลืม หมายถึงว่าน้องจะยอมรับเรื่องที่พ่อ จะไม่กลับมาหาเรานะลูก แม่เองก็พยายามทำใจไม่คิดมาก อย่างที่ลูกแนะนำ กับเอียริสเอง แม่ก็พูดกับน้อง ครับ ผมเข้าใจ แต่เรื่องนี้คงต้องใช้เวลานานอีกนิด แม่ก็ทราบดีว่าเอียริสสนิทกับพ่อมาก ผมซะอีกไม่ค่อยจะได้มีเวลาไปไหนมาไหนกับพ่อสักเท่าไหร่เลย มาเรียบอกแม่ว่าเอียริสไปห้องสมุดทุกวัน เกรซรายงานลูกชายตามความเป็นจริง ไปคลุกอยู่ที่นั่นจนกระทั่งหมดเวลา เรื่องนี้แหละที่แม่เป็นห่วง เธอมองตรงในตาลูกชายนิ่งๆ ชั่วครู่นั้น ลูกจำที่น้องพูดไว้ใช่ไหม เรื่องที่จะชวนแม่กลับไปอินเดีย เรื่องที่จะไปตามหาพ่อนั่นน่ะ ครับ นั่นละ มารดาเขาค่อยๆขยับกาย หย่อนเท้าที่พาดพักไว้บนม้ากลม มีเบาะนุ่มรองรับ ลงวางที่พื้น มา ขึ้นไปที่ห้องเอียริสด้วยกัน ชายหนุ่มลุกตาม ห้องที่มารดาว่านั้นอยู่ชั้นบน เป็นห้องตั้งแต่เจ้าของเติบโตเป็นสาวเต็มเนื้อเต็มตัว เขาก็ไม่เคยถือวิสาสะกล้ำกลายเข้าไปรบกวนอีกเลย มาเรียเป็นคนดูแลเรื่องความสะอาด เมื่อก่อนนะแต่หลังจากที่เราย้ายมาจากเวียนนา แกมาฟ้องแม่ว่าน้องไม่ยอมให้เข้าไปยุ่มย่ามอีกเลย แม่กับน้าเข้าไปดูเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เกรซพูดพลางก็เดินพลาง เข้าไปเห็นแล้วใจคอไม่สบายเลยลูก ชายหนุ่มเม้มริมฝีปากเข้าหากันนิ่งๆ ประตูห้องนอนของเอียริสปิดสนิท เจ้าของใส่กุญแจจากด้านนอกด้วยซ้ำ หากมารดาเขามีกุญแจสำรองที่รวมอยู่ในหมู่กุญแจประจำบ้าน แม่ไม่ได้บอกให้น้องรู้ว่า แม่กับน้าเข้ามาดูหรอกนะลูก ไม่อยากให้เอียริสรู้สึกว่าแม่เข้าไปยุ่มย่ามในเรื่องส่วนตัว แต่เพราะแม่ไม่สบายใจนี่แหละ ปกติ ไฮโนริชก็รู้จักน้องดีใช่ไหมจ๊ะ ไม่เคยเลยนะ ที่เอียริสจะเก็บตัวหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเรื่องเดียวแบบนี้ เสียงกุญแจรั่นดังกริก ทันทีที่ประตูห้องเปิดกว้างและเขาก้าวเข้าไปข้างในอย่างเต็มเนื้อเต็มตัว ไฮนริชก็ต้องถอนใจเฮือกใหญ่ ความจริงเขาก็เคยเห็นสภาพห้องนี้มาเสียนักต่อนักแล้ว หากห้องของเอียริสในปัจจุบัน แตกต่างไปจากที่ชายหนุ่มเคยคุ้นตาจนคาดไม่ถึงเลยทีเดียว มารดาเขาหันตามมานิ่งๆชั่วครู่ ก่อนจะพากันเดินช้าๆเข้าไปยังโต๊ะทำงานที่นั่งติดหน้าต่าง บนพื้นไม้ที่มีพรมปูทับตรงนู้นตรงนี้สองสามแห่งเกลื่อนกลาดไปด้วยแผนที่ซึ่งคัดลอกรายละเอียดมาจากต้นฉบับเดิมแล้วเจ้าตัวขยายเป็นช่วงๆก่อนจะนำมาประติดประต่อกันเป็นแผ่นใหญ่และยาว อินเดียตอนเหนือทั้งประเทศเหมือนจะจำลองมาอยู่ตรงหน้าเขายังแผนที่ธิเบตทั้งทางด้านทิศตะวันตกและตะวันออกที่ติดต่อกับประเทศจีน แผนที่เทือกเขาหิมาลัยเมืองเล็กเมืองน้อย ชายหนุ่มยอบตัวลงบนพื้นไม้เงียบๆปล่อยให้มารดาเดินเลยไปนั่งบนเตียงที่เจ้าของห้องดูแลคลุมไว้เรียบร้อยและเป็นจุดเดียวที่ไม่ได้รกเรื้อไปด้วยเอกสารหนังสือและกระดาษ เอียริสไปห้องสมุดทุกวันเสียงมารดาบอกเล่าให้รู้อีกครั้ง ไปอยู่ที่นั่นจนห้องสมุดปิด มาเรียทำของกลางวันไปให้กินกลับมาถ้าไม่วาดรูปก็เข้ามาคลุกอยู่ในห้องนี้ละจ้ะไฮนริช เกรซขยับลงจากเตียงพลางก็ลุกตัวลงมานั่งข้างๆลูกชาย แม่เป็นห่วงน้องจริงๆนะลูก เวลานี้แม่ก็เหลือเพียงลูกสองคน มีอยู่สองคนนี้เท่านั้น ถ้าเอียริสคิดจะทำอย่างที่พูดไว้เมื่อก่อน นึกดูนะลูก นึกถึงใจแม่ พ่อหายไปคนหนึ่งแล้ว ถ้าแม่ต้องเสียลูกไปอีกคนนึกดูว่า แม่จะมีชีวิตอยู่ได้ยังไง ชายหนุ่มหันกลับมาจากกระดาษแผ่นที่คร่าวๆบนพื้นนั้นเห็นดอกว่าหน่วยตาทั้งคู่ของมารดาเริ่มวาววับด้วยธารน้ำใสที่เอ่อล้นท้นขึ้นมาจนเต็มตา แม่เข้ามาดู อยู่นี่หลายพักเหมือนกันละจ้ะ เสียงแม่เขาพึมพำพอได้ยินดูเท่าไหร่ก็ไม่รู้เรื่องชื่อเมืองชื่อภูเขา เรียกยากอ่านยากเหลือเกินหนังสือพวกนี้เท่าที่เปิดดูคร่าวๆก็พอจะรู้ว่าเป็นเรื่องที่เขียนเกี่ยวกับการเดินทาง ไฮนริช เกรซจับแขนลูกชายไว้มั่น น้องคิดจะไปตามพ่อจริงๆนะอย่างนั้นใช่ไหมจ๊ะ อย่างนั้นใช่ไหม ชายหนุ่มผงกศีรษะเนิบๆเขาเองก็แน่ใจสิ้นข้อสงสัยคลางแคลงใจอีกแล้วแม้เมื่อก่อนจะได้ยินได้ฟังเอียริสพร่ำพูดถึงเรื่องนี้ก็จริงอยู่ หากไฮโนริชก็ยังคิดว่าเวลาที่ผ่านไปจะช่วยให้หล่อนค่อยๆยอมรับความเป็นจริงก็ตาม มาบัดนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างกระจ่างแจ้งจนเขาเองก็เริ่มจะสับสน แม่กำลังรอจดหมายจากคุณลุงอูมาเกรซพึมพำน้ำตาหยาดหยดเสียให้ได้ สงครามเลิกแล้วละนี้บางทีจดหมายจะไปมาเร็วขึ้นนะอยากให้คุณลุงยืนยันข่าวคราวของพ่ออีกครั้งน้องจะได้เข้าใจ แม่ก็รู้นะลูก เธอค่อยๆหยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นซับหัวตาริมฝีปากแห้งผาก ในใจแม่เองก็ยังสงสัย ยังเคยคิดว่าบางทีพ่ออาจจะยังอยู่ แต่มานึกๆดูอีกที มันก็เป็นไปได้ยากใช่ไหมลูกกี่ปีมาแล้วอ้าวจะว่าเพราะสงครามยังไม่เลิกแต่คนเราจะทนอยู่ในป่าดงภูเขาแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะลูก เกรซมองตรงในตาลูกชาย น้ำใสๆยังเอิบอาบในแววตาแห้งแล้งของเธอ ทีท่าร้อนรนกับสิ่งที่ตนเองหวาดหวั่นพรั่นใจไม่น้อยเลย ไฮโนลิชคิดอย่างแม่หรือเปล่า คิดหรือเปล่าว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่พ่อจะยังมีชีวิตอยู่ในป่าดงในภูเขา อยู่กับคนที่ไม่รู้จักมักคุ้นต้องหนีหัวซุกหัวซุนหนังสือเดินทางใบผ่านอะไรก็ไม่มีหลักฐานสักอย่าง กริยาท่าทีของเธอดูจะบ่งบอกถึงความสะเทือนอกสะเทือนใจไม่น้อยเลย จนลูกชายต้องวาดวงแขนไปโอบไหล่มารดามากอดไว้หลวมๆคนแถวนั้นเป็นยังไงใจคอหยาบช้าเหี้ยมโหดแค่ไหน พ่อจะป่วยไข้ หรือถูกคนพวกนั้นรังแกยังไง หยาดน้ำใสๆไหลรินผ่านร่องแก้มลงมาช้าๆแม่คิดถึงพ่อทุกวันพยายามตัดใจยังไงก็อดคิดไม่ได้ว่าพ่อจะล้มลุกคลุกคลานทรมานกับอะไรบ้าง ไฮโนลิช คิดหรือว่าพ่อจะยังอยู่มาจนถึงทุกวันนี้อย่างที่น้องสงสัยแล้วก็ไม่แน่ใจนะลูกชายหนุ่มค่อยๆถอนใจยาว แม่ครับ เขาค่อยๆประคองมารดาขึ้นมาจากพื้นห้องที่ยังรกเรื้อไปด้วยกระดาษและหนังสือค่อยๆพาเธอกลับออกมาจากห้องของน้องสาว ชายหนุ่มเป็นผู้ปิดประตูใส่กุญแจดังเดิมแล้วจึงพามารดากลับลงมาข้างล่าง เขาและเธอกลับมานั่งหันหน้าเข้าหากันในห้องนั่งเล่นที่มองออกไปก็เห็นสวนดอกไม้เล็กๆหลังบ้านอีกครั้ง ถ้าแม่จะให้ผมพูดอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ตรงใจผมแล้วก็นะ ชายหนุ่มค่อยๆพูดอย่างทัดถ้อยชัดคำ ผมก็มีความรู้สึกเหมือนน้องนั่นแหละครับ คือยังรู้สึกว่า พ่อยังมีชีวิตอยู่ ถึงโดยความจริงมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้แต่ลึกๆลงไปในใจผมนี่ ก็ยังอดคิดไม่ได้ว่าบางที พ่ออาจจะยังไม่ตาย จบ บทที่ 44 เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้กรุณากดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ขอบคุณค่ะ